สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนางในช่องlaongจับไพ่ดูดวงเมียฝรั่งแคนาดาจ้า วันนี้จะมาคุยถึงนะคะ ว่าพี่อัจฉริยะเนี่ยเดินถูกทางแล้วรู้ด้วยนะว่าลุงพลไม่ผิด ระหว่างที่พี่อัจฉริยะนะคะมาทำงานตั้งแต่แรกๆเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าพี่อัจฉริยะเนี่ย เขามาในแนวที่ว่า มาทำงานเนี่ยมาสงสัยฝ่ายผู้สูญเสียนั่นแหละค่ะนะคะ มาพูดทำนองว่าผู้สูญเสียเนี่ย เหมือนทำร้ายลูกตัวเอง แล้วก็เหมือนจัดฉากเหมือนเปิดรับบริจาคอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แกพูดไปนะคะ แต่ว่าแรกๆเนี่ยแกก็มาถูกทางนะถูกทางอะไรนะคะ ตอนที่แกพูดถึงช่องข่าวนั่นเองว่ามาทำขึ้นเหมือนเป็นละครเหมือนจัดฉากด้วยค่ะ เหมือนจัดฉากให้เป็นตอนๆเป็นละครไปอย่างเสื้อสีส้มเนี่ยก็จัดฉากขึ้นมา อันนี้จริงค่ะ จัดฉากแต่ว่าสำหรับนางนางเข้าใจว่าเขาพยายามจัดฉากเพื่อให้ลุงเป็นผู้ร้ายนะคะ ที่นางเข้าใจ แต่ว่าถ้าช่องข่าวจัดฉากขึ้นมาเองก็ต้องโทษช่องข่าวที่จัดฉากขึ้นมา จนให้ประชาชนหรือเจ้าหน้าที่สงสัยว่าลุงลุงคือผู้ร้ายนะคะ เพราะเขาจัดฉากเขาก็มาจัดใกล้บ้านลุงนะคะ แถวบ้านลุง แล้วก็ให้นะคะผู้อีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนที่ไม่ถูกกับลุงอยู่แล้ว ก็คือพ่อพยานปากเอกเนี่ยพูดเดี๋ยวก็บอกได้ยินหมาเห่าโน่นนี่นี่นั่น คือกลุ่มนี้เขาไม่ถูกกับลุงอยู่แล้วนะคะ คือเขาไม่ชอบลุงอยู่แล้ว บ้านนี้ก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าลุงพลเนี่ยแกเป็นคนต่อต้านคนที่ค้าของเถื่อนไม้เถื่อนหรือพวกเกี่ยวข้องกับสารเสพติดเนี่ยลุงแกจะไม่ร่วมด้วยไม่เห็นด้วยเพราะลุงแกเป็นจิตอาสานะคะ เป็นคนช่วยสังคมช่วยหมู่บ้าน แล้วแกก็จะต่อต้านแกเป็นคนพูดตรงๆ พวกนี้ก็จะไม่ชอบลุงอยู่แล้ว ซึ่งมันก็จะแบ่งเป็นฝ่ายนะคะ ฝ่ายที่ชอบนะคะเถื่อนๆลูกอมเนี่ยก็จะอีกข้างหนึ่งแต่ถ้าฝ่ายที่ไม่ชอบลูกอมเนี่ยจะอยู่กับลุง อันนี้ฟังมาจาก คุณป้าคำใสนะคะ แล้วก็คุณผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านที่พูดกันนะคะ อันนี้เนาะฟังมาอีกทีหนึ่งว่า คนที่ฝ่ายทำอะไรเถื่อนๆนะคะ มีลูกอมพวกนี้จะเข้าข้างอีกฝ่ายโน้น แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบพวกนี้จะอยู่ข้างลุงพลนั่นเอง มันก็เลยแบ่งพรรคแบ่งพวกอยู่แล้ว แล้วมันก็นะคะฟังพี่อัดพูดนะคะ อันเนี้ยพี่อัดเดินมาถูกที่ถูกทางนะ แต่ว่าหลังจากนั้นทำไมพี่อัดถึงเปลี่ยนมาเล่นลุงพล เนื่องจากพี่อัดไปพูดก็พูดถึงว่านะคะ เกี่ยวว่าเหมือนลุงเป็นหนี้ธกสอะไรอย่างเงี้ย มีคนมาทวงหนี้อะไรเงี้ย แล้วลุงเนี่ยนะคะก็มีมีคนมาก็มาเหมือนว่าถ้าลุงโดนจับนะจะเอาโฉนดมาประกันมาโน่นมานี่นะคะ ก็มาเหมือนเอาอกเอาใจลุง แล้วก็ชวนลุงไปแจ้งความพี่อัดนั่นเองเลยทำให้ นะคะพลาดนะคะพลาดพี่อัดก็เลยเอาคืนทุกดอกนั่นเองเพราะพี่อัดแกพูดอยู่แล้วว่าถ้าใครเล่นแกแกเล่นไม่เลิกเหมือนกันนะคะแกก็จัดให้หลายคดีแต่นางรู้ว่าพี่อัดเนี่ยรู้เพราะว่าพี่อัดเนี่ยเขาพูดอย่างนี้เลยแต่แรกว่าลุงพลไม่ใช่ผู้ร้ายแน่นอนนะคะเขาสงสัยอีกนะคะพวกหนึ่งฝ่ายหนึ่งว่าจัดขึ้นมาเป็นฉากๆไปฟังพี่อัดพูดเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะและนางพานะคะปลูกผักค่ะนะคะปลูกผักเนาะในสวนไปด้วยนะคะ
ศาลมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ที่ผ่านมานะ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าที่ผมยุติคดีน้องชมพู่เนี่ย มันมีปัญหาหลายๆอย่าง ที่พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ ต้องรู้นะครับว่ามัน มันเป็นเรื่องของ การอิจฉาริษยาที่ เราเองอยากจะช่วยจับคนร้ายนะ แต่เราไปเนี่ย เราไปหาเพื่อนเก่าเรา นะ ก็ไปทานกาแฟทานอะไรกันเนี่ย ก็ ถึงได้รู้ว่า คดีน้องชมพู่เนี่ย มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ย มากมายนะ ผมเรียนอย่างนี้ว่า คดีนี้นะครับ ผมไม่พูดนะครับว่าเป็น เป็นสื่อช่องไหนแล้วกันเอาเป็นว่า คดีนี้ ครอบครัวชมพู่เองก็มีหนี้สินจำนวนมาก นะครับ ก่อนที่ลูกจะเสียชีวิต นะ ครอบครัวลุงพลก็มีหนี้สินไม่ว่าจะเป็นหนี้ไฟแนนซ์หนี้ธกส ก็เหมือนกัน นะและในกลุ่มเครือญาตินะครับ ก็มีทั้งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นข้าราชการอะไรก็แล้วแต่นะครับ พอเราไปดู หลายๆอย่าง นะครับที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เจ็ดสิบวันนะครับ เราถึงได้เห็นว่า มันมีสตอรี่ ของสื่อ ช่องหนึ่ง ที่เขียนบทละคร ให้ชาวบ้าน มาเล่น นะมาเล่นแล้วก็ ทำการหลอกลวงประชาชน ด้วยการเรียกเรตติ้ง แล้วก็ต้องการเป็นหนึ่ง ในยุทธจักรของพิธีกร แล้วก็เรียกค่าโฆษณา นะ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าเจ็ดสิบวัน ถ้ามีเข้าค่าโฆษณาเข้ามายังสื่อช่องหนึ่ง จำนวนมหาศาลเนี่ยนะ โดยทำเป็นสตอรี่บทละครไม่ว่าจะเป็นร่างทรง หมอดูพระ นะ หมอผี สารพัดที่จะ ปั้นสรรแต่งขึ้นมาเป็นบทละครสตอรี่ยาว นะ ยายจอยไปเจอ แมคโคร บ้านนี้เห็นหมาเห่า คนนั้นเห็นเสื้อสีส้ม เวลาการตาย ทุกอย่าง มันเป็นสตอรี่ที่เขียนขึ้นมาเป็นบทละครชีวิต โดยมีผลประโยชน์ในการตอบแทน ให้กับบุคคลเหล่านี้ มีการเปิดรับบริจาคเงินจากพี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่ง นะ บางคนเป็นหนี้เป็นสิน เป็นล้านบาท ก็เรียกว่า รายได้ต่ำรสนิยมสูง นะครับ ก็ได้เงินบริจาคได้เงินจากสื่อมวลชน ที่ทำเป็นสตอรี่ในการขายค่าโฆษณาในการสร้างเรตติ้ง ในการ ให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับ ต่างๆนานา ซึ่ง อันนี้ต้องเรียนให้ทราบว่า ไม่อยากจะพูดแต่วันนี้ต้องขอพูดหน่อยเพราะมันเกินเลยไปมากแล้ว การนำศพน้องชมพู่มาหากิน มาแสวงหาประโยชน์ในทางธุรกิจทั้งสื่อมวลชนก็ดี นะครับ ทั้งตัว ครอบครัวของ เด็กก็ดี นะครับ สิ่งเหล่านี้ คุณไม่คำนึงถึงลูกคุณเองเลย ลูกคุณเสียชีวิต แต่คุณกลับไลฟ์สด ซื้อมือถือใหม่เครื่องละหมื่นแปด นะ ออกรถ ประวัติของครอบครัวนี้ก็ นะครับ ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน เกี่ยวข้องกับ การติดยาเสพติด นะ คนที่ ไลฟ์สด ก็ซื้อยาเสพติดมาจากแก๊งบุญทัน ที่เป็นพ่อค้ายาเสพติด ห่างจากหมู่บ้านนี้ไปสิบกว่ากิโล แล้วมาแบ่งให้ ครอบครัวนี้เสพยา นะ พอถูกจับได้ก็บอกว่าเลิกแล้ว นะครับ
ค่ะพี่อัดก็รู้นะคะว่ามันเป็นสตอรี่
มันเป็น story แล้วตอนนี้
จัดฉากนี่แหละค่ะนี่คือความจริงชัดเจนเข้าเป้า
นะ
แล้วอยากให้พี่อัดนะคะ เลิกยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้จริงๆจังๆค่ะคดีนี้ค่ะเพราะว่า จะมาทำร้ายลุงพลในคดีน้องชมพู่เราไม่เห็นด้วยนะคะแล้วก็ จริงๆมันไม่ใช่ลุงพลจริงๆดูยังไงก็ไม่ใช่ลุงพลไทม์ไลน์เวลามันก็ไม่ใช่เขาและแรงจูงใจไหนที่ลุงไปทำน้องมันไม่มีอยู่แล้วจะยืนยันอย่างนี้ตลอดนะคะว่า ยังไงก็ไม่ใช่ลุงพลก็ที่พี่มาตอนแรกที่พี่วิเคราะห์แรกๆเนี่ยเข้าเป้าเลยนะคะเข้าเป้าหลายอย่างเลยก็ฝากนะคะไปถึงพี่อัดนะคะว่าถ้าพี่ตั้งใจทำในสิ่งที่ถูกต้องที่มันถูกจุดจริงๆ อย่าเอาอคติมาใช้ที่ว่าลุงไปแจ้งความตัวเองนั่นแหละค่ะนะคะอันนี้นะคะมันจิบจิบพี่ก็ชนะไปแล้วนะคะลุงก็ไม่ได้เจตนามีคนพาแกไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะอยากให้พี่อัด สงสารและก็ ปล่อยวางกับลุงพลนะคะ สำหรับคลิปนี้นางก็ฝากถึงเจ้าหน้าที่นะคะว่าขอความเป็นธรรมให้กับคดีของลุงพลด้วยนะคะเพราะว่าลุงพลไม่ใช่ผู้ร้ายตัวจริงแน่นอนฝากให้ทุกคนทุกท่าน ทำงานอย่างเป็นธรรมมีความเที่ยงธรรมเราสนับสนุนในสิ่งที่ถูกต้องถ้าไหนไม่ถูกต้องก็อย่าทำเลยมันบาปนะคะคดีมีปัญหาที่ว่าคาใจประชาชนเยอะแยะเลยนะคะคดีนี้นางไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ